สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ อาหารของกินขนมนมเนยนะคะ เต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียว ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนในเรื่องของการเงินนะคะ หาเก่งใช้เก่งนะคะ ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือพกไพ่ห้าเหรียญเนี่ยนะคะ เรียกว่าเช้าวันอาทิตย์นะ วันนี้อาจจะมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ อ่อนเพลียง่ายนะคะ แขนขาไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรง เหมือนจะป่วย เหมือนจะไม่สบายนะคะ หรือวันนี้มันอาจจะรู้สึกหดหู่เหลือเกินนะคะ ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจนะคะ ในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกว่าเหนื่อยๆนะคะ ไพ่เดอะมูนนะคะ นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ บางคนนี่ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ หรือว่าทำงานเข้ากะควงกะนะคะ หรือเดอะมูนเนี่ยนะคะ เรียกว่าคิดเยอะคิดมากขี้กังวลขี้ระแวงคิดทุกอย่างกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะ กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น บางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีเรื่องราวสิ่งต่างๆดีๆเข้ามา ขออย่างเดียวไม่ได้นะคะ ตัวเราเองต้องลงมือทำด้วยนะคะ เรียกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ การเงินรู้ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้รักมันเหงารักมันเศร้านะคะ บางคู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนรักเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจเหมือนเดิม หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ อันนี้เรียกว่าโสดไม่สนิทนะ คุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าสนใจคุณอยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหันมารักตัวเองเยอะๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดจากความเครียดด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งหรือช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าด้วยสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะทำให้บางคนอาจจะเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ ใครที่กินเก่งทานเก่งระวังจุกเสียดแน่นท้องด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ก็ได้นะ เรียกว่าบางคนช่วงนี้ก็หันมาดูแลสุขภาพนะคะ โภชนาการนะคะ ในเรื่องของคำว่าอาหารการกินสิ่งต่างๆ ให้มากขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์ ทุกๆวันใหม่นะคะ คือโอกาสของเธอที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขห้ามีเลขแปดนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าถ้าจะทำบุญนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยูกยารักษาโรคนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์เก้าไม้เท้านะคะกังวลนะคะวิตกสงสัยนะคะจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับชีวิตจะเอายังไงดีกับปัญหากับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะคิงไม้เท้าการงานยังมีความมั่นคงดีนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยงานนะคะคิงไม้เท้าเนี่ยบางคนมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้รับความไว้วางใจนะคะเรียกว่างานเก่ายังไม่เสร็จสิ้นงานใหม่นะคะหัวหน้าก็ให้มาเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีบ้างนะคะคนที่เขาไม่ชอบเราหมั่นไส้อิจฉาริษยานะคะเรียกว่าไพ่แปดดาบเนาะไม่ต้องไปใส่ใจในทุกๆเรื่องราวนะคะปิดหูปิดตาบ้างบางเรื่องราวนะคะที่เข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่าค่ะการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้การเงินคุณยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีแต่คุณอาจจะกำลังกังวลในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะเรียกว่าอาจจะกังวลไปก่อนนะคะในช่วงนี้หรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคโชคลาภไม่ค่อยมีนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะมันอาจจะดูเหงาดูเศร้าไปบ้างนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันเรียกว่าบางคู่อยู่บ้านเดียวกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันเลยนะยิ่งแปดดาบเนี่ยนะคะต่างคนต่างมุมเลยทีเดียวนะคะยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าโสดสนิทค่ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะเจ็บปวดตัวนั่นเองนะคะบางคนเกิดจากการทำงานหนักไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนหรือเกิดจากความเครียดก็ได้นะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตาด้วยนะคะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกนะคะอาจจะปวดท้องปวดประจำเดือนก็ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววัน จันทร์กันบ้างค่ะถึงเวลาแล้วที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิตใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุดนั่นเองนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขห้าและเลขแปดนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็วันนี้ไม่ค่อยจะมีโชคนะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารอัศวินถ้วยนะคะอัธยาศัยดีนะคะน่ารักนะคะเรียกว่าเป็นมิตรกับคนรอบข้างนะคะสี่ดาบนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยนะคะการเป็นการตายของใครบางคนหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่อยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนอนพักฟื้นก็ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะมีเสน่ห์ทางด้านวาจาคำพูดนะคะไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีและไพ่ The Lover เนี่ยเรียกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดนะคะค้าขายงานเซลล์นะคะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะบ่งบอกในเรื่องของคำว่าธุรกิจกิจการงานที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเรียกว่า แล้วถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ The Lover เนี่ยยังบ่งบอกว่าการเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ของตัวคุณเองก็ได้ด้วยนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอขอความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือจะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามานะคะ การงานวันนี้เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ใครตกงานว่างงานออกไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะโสดแบบมีคนคุยคุยคบคบนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สุขภาพช่วงนี้ไพ่สี่ดาบนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะสี่ดาบทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานนวดงานสปาได้นะ หรือตัวคุณเองอาจจะไปนวดไปทำสปาเพื่อเป็นการผ่อนคลายก็ได้ด้วยค่ะ มาดูนะคะไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไร บทเรียนสำคัญมา มักมาจากการเจ็บหนักเสมอนะคะ เธอจงเรียนรู้กับมันสิ่งต่างๆเหล่านี้สอนอะไรกับเธอบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขสี่มีเลขหนึ่งและเลขหกค่ะ หรือตัวเลขจากคนตายนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธเมจิกเชียนนะคะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ อัธยาศัยดีมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ สเตนนะคะ งานหนักงานเยอะงานยุ่งนะคะ ต้องควบคุมต้องจัดการต้องดูแลนะคะ บริวารลูกน้องนะคะ หรือวันนี้อาจจะเจอเจอกับคนที่มีความอีโก้สูง ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะ ตัวคุณเองอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการใช้นะคะ สติปัญญาไหวพริบในการหลบในการหลีกในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีบ้างเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกอาจจะทำให้รู้สึกน้อยน้อยใจไปบ้างในช่วงนี้หรือห้าถ้วยเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครเข้ามาก็ได้นะคะ เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานขาวดำก็ได้ด้วยนะคะ การงานยังมีความมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่ายังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เรียกว่าไม่ติดขัดนะ การเงินหาเก่งหมุนเก่งยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างหน่อยๆกัน น้อยใจกันนะคะ เรียกว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายนี้ค่อนข้างจะให้เกียรติภรรยานะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ รักษาน้ำใจสามีนิดนึงนะคะถ้าคนโสดนะคะ คนโสดก็เรียกว่าอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่า คิดถึงคนรักเก่านะคะ หรืออาจจะไปได้รับรู้เรื่องราวข่าวข่าวแฟนเก่าเข้านะคะ ทำให้รู้สึกอ่อนไหวนะคะ ใจเต้นตูมตามขึ้นมานั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้ชาววันพุธดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่วงบ่านะคะ ต้นคอนะคะ เรียกว่าปวดร้าวตั้งแต่ต้นคอลงมาถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะ เกิดจากการยืนนานนั่งนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าบางคนนี้นั่งไม่ได้ลุกไปไหนนะคะ หรือว่าเดินก็เรียกว่าเดินไม่ได้หยุดไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วพวกห้าถ้วยเนี่ยนะคะนะถ้วยมันบ่งบอกในเรื่องของคำคำว่าอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะ บางคนก็เรียกว่าร่างกายแข็งแรงดี แต่จิตใจอาจจะรู้สึกว่าป่วยไม่ค่อยสบายนะคะ มันหดหู่มันท้อแท้ไปบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่จิตวิญญาณนะคะ อยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธกันบ้างค่ะ เรื่องที่เธอสงสัยอยู่นั้นจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถามในสิ่งที่เธอก็รู้ว่าจริงนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดและเลขห้านะคะ หรือตัวเลขจากคนตายนะคะ วันนี้ชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ มาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะ แฮงแมนเลยนะ เรียกว่าทุกนี้นะคะ รอการแก้ไขนะคะ ทุกนี้นะคะ รอการเคลียร์หรือว่าจัดการนั่นเองค่ะอะไรหลายอย่างก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ไม่หวังไม่ผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรเลย วันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เรียกว่าวันนี้บางคนอาจจะเจอเจอกับลูกค้าที่ค่อนข้างจะดูงี่เง่านะ เรียกว่าถามแล้วถามอีกต่อแล้วต่ออีกนะคะ แต่ก็ไม่เอาสักทีหนึ่งนะสินค้านะคะ เรียกว่าหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยๆกับงานในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่เลยนะ แล้วพวกสี่ถ้วยเนี่ยนะคะแฮงแมนนะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยนะคะ Devil นะคะนะไพ่ Devil ทำอะไรมันดูขัดแข้งขัดขาไปหมดนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะเกิดความหงุดหงิดนะคะ ความไม่เข้าใจอารมณ์เหวี่ยงวีนนะคะ พวก Devil เนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นสุดโต่งนะ ลงสุดโต่งเหมือนกันนะคะ เหวี่ยงวีนง่ายนะคะ ในวันนี้อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องฉุนเฉียวนะคะ ควบคุมในเรื่องของคำว่าสติแล้วก็อารมณ์ให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะหรือถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่ Devil เขาเรียกว่าใจใหญ่หน้าใหญ่นะคะ หาเงินเก่งใช้เก่งนะสายเปย์หมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ได้นะคะ ก็เรียกว่ารัดเข็มขัดให้กับตัวเองนิดนึงนะเพราะเรียกว่าวันนี้คุณอาจจะยังจัดการบริหารหมุนเงินได้นะคะ แต่ดูเหมือนมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินหรือเปล่าที่คุณเองก็เครียดที่คุณก็กังวลอยู่นะคะ บางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินจัดการภาระนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลา รักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดไม่ค่อยสนิทด้วยนะ อาจจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวมักจะเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ เพราะด้วยอิทธิพลของไพ่ Devil นะคะ เรียกว่ารักที่อาจจะเป็นความลับนะคะ รักที่อาจจะเปิดเผยไม่ได้ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะ กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วง ท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะกรดไหลย้อนโรคกระเพาะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยนะ หรือไปในสถานที่อโคจรนะคะ ก็อาจจะเรียกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ฟกช้ำดำเขียวออกมาได้นะคะ เรียกว่ายังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ยิ่งคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวนะคะเรียกว่าวันนี้ไพ่ค่อนข้างจะเตือนนะคะชาววันพฤหัสในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นต้องหันมาดูแลเอาใจใส่นะคะในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินสุขภาพท้องลำไส้ให้มากด้วยค่ะ มาดูค่ะไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะเธอจะได้คำตอบมาจากการทำสมาธินะคะสมาธิให้สตินะคะให้ปัญญาให้ทางออกที่ดีนั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขสี่และเลขห้านะคะหรืออย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งกันด้วยนะเดี๋ยวอาจจะเฉียดไปเฉียดมาได้นะคะ อ่าแล้วไพ่พวกนี้นะส่วนใหญ่นะคะจะไม่ได้จะไม่ได้มีโชคนะในวันนี้นะคะเรียกว่าก็ต้องระมัดระวังนะสำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ห้าดาบอึดอัดเครียดทุกข์กังวลนะคะเรียกว่ามืดแปดด้านเหมือนกันนะสิบถ้วยนะคะได้กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างจากครอบครัวจากคนรักนะคะหกเหรียญอะไพ่วันนี้เป็นไพ่ที่ดีนะชาววันศุกร์แต่ดูเหมือนคุณอาจจะกำลังเครียดนะคะกับงานกับสิ่งที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะกำลังรู้สึกว่ากดดันตัวเองกังวลนะคะว่าเอ๊ะตัวเราเองจะทำได้ไหมจะพาทีมนะคะนะทีมงานเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จไหมนะคะบางสิ่งบางอย่างอะไรที่เราไม่รู้นะคะถามหัวหน้างานนะคะถามผู้หลักผู้ใหญ่ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคนรอบข้างนะคะเรียกว่ามีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆนะคะกับคุณอยู่เพราะว่าสิบถ้วยกับหกเหรียญเนี่ยเรียกว่าได้ทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันคอยสนับสนุนด้วยนะคะหกเหรียญบ่งบอกในเรื่องของคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะก็เรียกว่าการงานนะคะ ชาววันชาววันศุกร์คุณอาจจะกำลังกดดันตัวเองมากจนเกินไปนั่นเองนะคะหรือพวกห้าดาบเนี่ยถ้ามีงานหัวงานประมูลงานแข่งขันคุณต้องมีทีมงานที่ดีนะคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะหรือว่ามีคนคอยผลักดันนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่หกเหรียญเป็นในมุมของคำว่าเงินหมุนนะได้มาหมุนไปหมดไปนะคะใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินหรือนะคะนะเรียกว่าการเงินของชาววันศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่หมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองนะคะความรักนะคะสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะแต่บางคนเนี่ยนะคะอาจจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวไม่มีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่นะคะหาเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะแต่ก็มีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะบางคนโสดแบบมีคนอุปถัมภ์ค่ะสุขภาพนะคะวันนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับปลาไหลตึงๆช่วงต้นคอด้วยนะคะใครที่แบกยกหามของหนักนะคะระวังจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเส้นเนาะเส้นตรงบ่านะคะมันอาจจะเกิดการจมอะไรพวกนี้นะคะเส้นตึงเส้นจมก็ได้ด้วยนะคะแนะนำว่าให้ไปนวดนะคะนะนวดคลายเส้นดึงเส้นอะไรพวกนี้นะคะเรียกว่าอาจจะช่วยได้นะคะ อ่าหรือนะคะบางคู่เนาะถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะจูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันนะจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะคะจะทำให้ความรักเนี่ยแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะใครที่แบบไม่เข้าใจกันเนาะเพราะพวกห้าดาบบางทีก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันนะคะอยากจะง้อแฟนแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกันบ้างค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างนะคะใครที่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวก็หาเวลาให้กับครอบครัวนิดนึงนะคะทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะพูดคุยกับคนในครอบครัวบ้างนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการสานความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์อัศวินเหรียญนะคะนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะอัศวินเหรียญเนี่ยบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาลงทุนมาจัดการภาระสิ่งต่างๆอัศวินเหรียญเนี่ยมีโชคจากทะเบียนรถด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะหรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีการเงินก็ได้นะ Tower นะคะช่วงนี้การเงินนะคะอาจจะหมดไปกับการซ่อมรถนะคะซ่อมบ้านนะคะรถเข้าประกันรถเข้าศูนย์นะคะเคลมประกันเคลียร์ประกันหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์ก็ได้นะพวก Tower เนี่ยนะคะมันจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินแบบปุ๊บปั๊บนะคะแบบที่เราไม่ได้คาดคิดหรือวางแผนเอาไว้แล้วแต่มันมีในเรื่องของเงินนะคะที่ต้องจ่ายออกไปโดยที่ เรียกว่ากระทันหันนั่นเองนะคะหรือพวก Tower เนี่ยเขาเรียกว่าทุกขลาภก็ได้นะได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะหรือเสียเงินก่อนแล้วอาจจะมีเหตุให้ต้องได้เงินนะคะรวมถึง Tower เครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าลัดวงจรนะคะเน็ต Wi-Fi อาจจะเกิดการล่มนะคะ ใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะเรียกว่าลูกค้าอาจจะยกเลิกหรือว่า cancel ก็ได้ด้วยนะราชินีดาบนะคะต้องลุยต้องสู้นะคะถอยไม่ได้ท้อไม่ได้นะคะด้วยหน้าที่นะคะด้วยความรับผิดชอบนะและพวกราชินีดาบกับ Tower เนี่ยบางครั้งพูดจาตรงโผงผางนะคะเอาใจใครไม่ค่อยจะเป็นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันมีปัญหากันนะคะในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะต้องรู้จักที่จะหลบหลีกหลีกเลี่ยงบ้างนะคะการตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะเรียกว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนบ้างนะคะหนักนิดเบาหน่อยบางสิ่งบางอย่างยอมได้ก็ต้องรู้จักที่จะยอมบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าเถียงหัวชนฝานะคะดื้อไม่ฟังใครเลยอันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะการเงินก็เหมือนที่บอกนะคะยังไงวันนี้ก็รัดเข็มขัดให้กับตัวเองให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะความรักเนี่ยดูเหมือนวันนี้ชาววันเสาร์ค่อนข้างจะมุทะลุอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะเรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าทะเลาะกันขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้เนาะมักจะมีในเรื่องของการถูกขุดคุยเรื่องราวสิ่งต่างๆขึ้นมาเปล่าๆนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้คุณโสดสนิทเลยทีเดียวนะเรียกว่าครองความโสดนะคะ พวก Tower กับราชินีดาบเนี่ยหาคนรักหาคนถูกใจยากนะค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาตรงๆทำให้อาจจะไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเข้ามาจีบนั่นเองนะคะ สุขภาพ Tower วันนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะชาววันเสาร์ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบภายในร่างกายนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ หรือว่าบางคนเป็นโรคกระเพาะกินทานอาหารไม่เป็นเวลาก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหันมาดูแลใส่ใจนะคะ ในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินท้องลำไส้ด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรนะคะ เธอจะกลัวความสูญเสียไปทำไมในเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเธอเลย ทั้งร่างกายนี้สุขทุกนี้ก็ไม่ใช่ของเธอ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขหนึ่งนะคะ หรือตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ เอกสารเก่าๆนั่นเองค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วย